ครับนี่คือเซียนบอกไฟที่ผมการจุดบั้งไฟ ประเพณีปีนี้ก็มากันเตื้อหนึ่ง มาจุดบนพระธาตุซอยเหงาเงา
จะไหนบอกใครลองตั้งอยู่
ครับตอนนี้ก็เริ่มจุดบอกที่สองแล้วครับผม เอารุ่นไฟกินมากินครับควันออกแล้วครับผมตอนนี้ คือหลอดใจไฟจะกินหัวบอกไฟ และทางรัศมีลงมาบอกไฟกระทยานขึ้นสู่ท้องฟ้าครับ เอาละควันเริ่ม
ชาวบ้านเขาห้ามเข้าไปนะไอ้หมูนี่เป็นเสียนนะคือเป็นอยู่ห้ามก็เป็นอย่าง เดี๋ยวผมจะอยู่มุมพูดนะเดี๋ยวอยู่มุมกลาง
ครับบรรดา เส้นบอกไฟก็ต่างก็โอ้กัน เสียงไอ้ล็อกจ๊อกแจ๊ก บางคนก็ยกแอลกอฮอล์กัน เพื่อเป็นงานประเพณีที่ม่วนครับผม สะดุดต่ออะไรเงี้ย <laughs> ต่างคนก็แปลงบอกไฟมากันโอ้กัน เป็นชมรมครับบอกไฟประจำหมู่บ้านในตีบครับ โอ้กันเล่นกันเอาม่วนเป็นเกมแข่งขันเกมกีฬา ปีไหนมีครั้งหนึ่ง ครับบอกต่อไป เริ่มจุดชนวนแล้วครับ ขึ้นกับฟ้อนมาขึ้นกับฟ้อนแหละของป้ายไฟ <laughs> ของป้ายไฟครับตอนนี้ ไปแล้วครับผม <laughs> เอาละเนี่ย นี่เจ้าของจำหาเนาะนี่เจ้าของจำหาเนี่ย
บอกที่สามอยู่เลย ไปเลย นี่ยังไงนะ อันนี้บอกสี่แล้วเนี่ย บอกสี่
ครับตอนนี้ประชาชนก็ยืนดู พิธีการจุดบั้งไฟบนวัด พระธาตุทรายเหงาฮะ ทรายนี่คือกวงฮะ กวงจะมาจากวัดม่อนทรายนอนก็จะมานอนเหงาตรงนี้ เป็นตำนานที่เรียกว่าพระธาตุทรายเหงา
เอาขึ้นยังเอาขึ้นยัง เอาละ มาดูนี่ของอนุพัฒน์มันจะฟุ้งๆเลยแหละ
มีแม่ก้ามาขาย กุจีนขาย ของปิ้งของย่างครับ ครับผมครับ
เขามันสื่อเขาต้องเห็นตุ๊ดหน่อยธรรมดานะครับเนาะ ก็มีความเป็นธรรมอยู่นะครับเนาะ
พนันกันเหล้าขวดเดียว เอาละวงการพนันบอกไฟอย่าขึ้นจ้าง จนกันแค่เหล้าขวดเดียวครับ เล่นกันน้ำมันนะ เล่นกินกันน้ำมันนะ การพนันจนบอกไฟครับพนันเหล้าขวดเดียว ครับผมครับ ครับผมครับครับ ครับครับครับ ครับแฟนครับฮู้จักกันหมดตำบลแม่ตีบครับผม ฮะ หลอดเดียวหลอดเดียวอ่ะหลอดเดียวครับ ครับกติกาหลอดเดียว ครับตอนนี้อุปกรณ์คือบอกไฟจะขึ้นสู่ฐานจุดแล้วครับ ครับตอนนี้บอกไฟก็เริ่มจุดชนวนแล้วครับผม ครับหลอดโผล่มาแล้วครับ เป็นอันว่าไฟบกิน ตัวบอกไฟครับ